ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ เข้าในแอป YouTube ค้นหาให้พิมพ์ โกดังผ้ามือสองเพ็ญนครศรีกดติดตามต่อไปมีกิจกรรมพิเศษมาก
เป็นป้าย Haji นะเป็นป้าย Haji นะครับผมเป็นพรมนะเป็นพรมนะ เดี๋ยวมาดูนะครับผมพรมนี้ลูกค้าต้องการตลอดเลยนะครับผมเป็นสินค้าที่ลูกค้าถามหาอยู่ตลอดนะครับผมแต่ผมขอมารีวิวอีกนะครับผมขอมารีวิวนะให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผม ราคาเท่าไหร่ครับเจ๊
อ่าห้าพันบาทค่ะ
ห้าพันบาทนะห้าพันบาทนะครับผมห้าพันถ้วนนะ
ถ้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ป้ายป้าย Haji นะป้าย Haji นะเป็นพรมนะเป็นพรมนะป้าย Haji นะเป็นพรมนะ เรื่องมาเลยนะพรมนะตัวนี้ป้าย Haji นะครับผมนะครับป้าย Haji นะ กระสอบที่ผมรีวิวนะผมส่งฟรีนะกระสอบที่ผมรีวิวนะผมส่งฟรีนะดูก่อนนะผืนแรกนะครับผมดูผืนแรกโอ้โหสวยมากเลยนะสวยมากนะเป็นลายวิวทะเล ดูเป็นลายวิวทะเลนะ ดูนะครับผมดูนะ อ่าดูนะโอ้โหสวยมากนะสวยมากนะผืนแรกนะผืนแรกนะครับผมผืนแรกนะ กระสอบนี้มีประมาณกี่ชิ้นครับเจ๊
อ่าประมาณห้าสิบถึงเจ็ดสิบชิ้นแล้วแต่ขนาดเล็กใหญ่จ้า
ห้าสิบถึงเจ็ดสิบชิ้นนะครับผมขนาดเล็กใหญ่นะครับแล้วแต่ละกระสอบนะครับผมแล้วแต่ละกระสอบนะครับผมผืนใหญ่ก็จำนวนชิ้นน้อยหน่อยนะครับผม ถ้าผืนเล็กก็หลายชิ้นนะครับผม โอ้โหดูโอ้ยดูสวยนะสวยนะ กระสอบที่ผมรีวิวนะครับผม ห้าพัน บาทราคานี้จบนะ ห้าพัน บาทราคานี้จบนะราคานี้ไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมไม่มีค่าขนส่งบวกเพิ่มนะกระสอบรีวิวอย่างเดียวนะกระสอบที่ผมรีวิวอย่างเดียวนะครับผมเห็นไหมเห็นทั้งผืนไหมเห็นทั้งผืนไหมอ่าผมพยายามให้เห็นทั้งผืนนะ ดูครับสวยๆเลยนะครับผม งานเกรดเอนะงานเกรดเอนะผ้าสะอาดนะครับผมไม่เก่านะครับผมโอ้โหหมี
โอ้ หมี
สวยมากสวยสวยมากนะดูก่อนนะดูก่อนนะผมพยายามให้เห็นทั้งผืนนะให้เห็นทั้งผืนนะ
ยาฮู
เห็นนะ
อ่าพาดไปข้างหลังได้ไหมอ่ะ
สวยมากนะครับผม อะ
พาดไปข้างหลังเลยอ่ะข้างหลังนั่นน่ะ
ภาพข้างหลังเลยนะครับ ดูดูนะครับผมสวยมากนะกระสอบนี้ ห้าพัน บาทครับผมกระสอบที่ผมเปิดให้ดูตอนนี้นะครับผมกระสอบที่ผมเปิดดูให้รีวิวอยู่ให้ดูอยู่ตอนนี้นะอยู่ที่ ห้าพัน บาทจะส่งฟรี ห้าพัน บาทจะส่งฟรีนะ ห้าพัน บาทจะส่งฟรีนะไม่มีบวกเพิ่มนะ ดูครับดูด้านนี้นะโอ้โหดู ลายวิวลายอะไรสวยทั้งนั้นเลยนะลายวิวสวยทั้งนั้นเลยนะลายวิวสวยทั้งนั้นเลยนะดูนะ โอ้ดูดู อ่าตัวนี้เป็นผ้าถักนะครับผมเป็นผ้าถักนะ ผ้าถักนะ ผ้าสะอาดมากเห็นไหมครับผ้าสะอาดมากนะขนาดสีขาวนะสีขาวยังสะอาดเลยนะตัวนี้เป็นขาวชมพูนะขาวอมชมพูนะขาวมากเห็นป่ะขาวมากนะ ดูกันต่อนะดูกันต่อนะครับผมดูกันต่อนะ โอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะสวยๆทั้งนั้นเลยนะสวยๆทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวขอดูด้านก่อนนะขอดูด้านก่อนนะ
โอ้
น่าจะเป็นด้านนี้นะ ดูนะลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะลายวิวสวยๆทั้งนั้นเลยนะ โอ้โหไม่ใช่สีพื้นลายธรรมดานะสีพื้นลายธรรมดาไม่ใช่นะลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะกระสอบนี้ ห้าพัน บาทนะ ห้าพัน บาทนะผืนเล็กผืนใหญ่แต่ละกระสอบไม่จำนวนไม่เกี่ยงนะจำนวนแบบยังไม่ชัวร์นะครับผมแต่ละกระสอบนะครับถ้าผืนใหญ่จะได้จำนวนจำนวนชิ้นน้อยนะถ้าผืนเล็กหน่อยจะได้จำนวนชิ้นเยอะนะครับผม ดูนะดูนะโอ้โหดูสวยๆทั้งนั้นเลยนะ
โอ้กระสอบนี้คนที่ได้ไป
โอ้ย ยังยังมีคนรับไหมครับยังไม่ใช่ยัง
มีมีจ้า
มีแล้วครับมีคนรับแล้วนะกระสอบนี้นะกระสอบที่ผมรีวิวตอนนี้นะ ห้าพัน บาทนะมีคนรับแล้วนะครับผมแต่ผมจะรีวิวนะครับผมยังมีกระสอบใหม่อยู่นะยังมีกระสอบใหม่อยู่นะมีค่าขนส่งนะครับผมสองร้อยถึงสามร้อยแล้วแต่ละพื้นที่แล้วแต่ละภาคนะครับผม ลองดูกันก่อนดูกันก่อนนะครับผม รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะตัวนี้เป็นพรมนะครับผมเป็นพรมนะราคาแค่ ห้าพัน บาทครับเกรด A นะครับผมเป็นพรมนะครับผมเกรด A ห้าพัน บาทครับผมเกรด A ห้าพัน บาท ดูครับโอ้โหสวยๆทั้งนั้นดูดิสวยๆผ้าสะอาดทั้งนั้นเลยสวยๆผ้าสะอาดทั้งนั้นเลยนะครับผมสวยๆผ้าสะอาดทั้งนั้นเลยนะ
โอ้
เอาดูกันต่อดูกันต่อนะ โอ้
โอ้
โหสวยๆ
อย่างสวยเลยโอ
โอ้โหอะไรเนี่ยนกกรงหัว้จุกเหรอไม่ใช่ครับผมไม่ใช่นกกรงหัวจุกนะหมานะหมานะอะไรโอ้โหเป็นหมานะเห็นป่ะหมานะโอ้โหสวยจริงๆนะสวยจริงๆนะ ห้าพันบาทครับผมมีไม่กี่กระสอบผมบอกแค่นั้นนะกระสอบรีวิวตอนนี้คนรับแล้วนะครับผมกระสอบรีวิวผมรับมีคนรับแล้วนะ กระสอบ ห้าพัน บาทมีไม่กี่กระสอบนะครับผมมีประมาณกี่กระสอบครับเจ๊ตอนนี้
ประมาณมาห้ากระสอบเองค่ะ
ห้ากระสอบนะห้ากระสอบ ห้าพัน บาทครับห้ากระสอบ ห้าพัน บาทครับผม หมดแล้วคือหมดนะครับผมหมดคือหมดนะครับผมต้องรอตู้ถัดไปนะครับผมลองตู้รอบๆหน้าอีกนะไม่รู้กี่เดือนนะครับผมไม่รู้กี่เดือนจะเข้ามานะครับ
โอ้ ลูกก็
โอ้โหดูนะดูนะโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยนะสวยๆทั้งนั้นเลยนะโอ้โห
โอ้
เฉียบครับเฉียบนะเฉียบนะ โอ้โหดูนะ กระสอบนี้ ห้าพัน บาทนะครับผม ห้าพัน บาทนั่นเกรดเอโอ้โหตัวนี้โคตรสวยตัวนี้โคตรสวยครับผมตัวนี้โคตรสวย้ห้าพัน
โอ้ โอ
บาทครับผม ห้าพัน บาทนะ จองได้จองนะครับผมตัวนี้เป็นป้าย Haji นะป้าย Haji สวยมากครับผมสวยจริงๆสวยจริงๆโอ้ยสวยมากครับผมไปติดฝาผนังไปปูพื้นนะครับโกอย่างสวยครับผม โอ้โหดู โอ้สวยดูนะเป็นลายวิวเป็นลายสัตว์นะครับผมเป็นกวางนะเป็นลายกวางนะ ห้าพัน บาทเองนะ ห้าพัน บาทเองนะ ขอบคุณครับผมสำหรับคนกดไลค์กดแชร์นะครับผมที่เข้ามาชมกันอยู่นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมให้เห็นสินค้ากันนะครับผมเรามารีวิวให้ดูกันทุกตัวกันอีกแล้วนะมารีวิวทุกกระสอบกันอีกแล้วนะอยากดูคลิปอยากดูอยากดูสินค้าตัวไหนนะเม้นมาได้ inbox เข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยววันไหนนะครับผมเราว่างเราจะมาไลฟ์ให้ดูกันแต่ละตัวนะ แต่ตอนนี้มาชมกันก่อนนะครับผมในพรมนะครับผมพรมเกรดเอป้าย Haji พรมเกรดเอป้าย Haji ราคา ห้าพัน บาทราคา ห้าพัน บาทนะแล้วสวยมากนะสวยมากนะกระสอบที่รีวิวตอนนี้นะมีคนรับแล้วนะแต่กระสอบใหม่ยังมีอยู่กระสอบใหม่ยังมีอยู่นะครับผม
โอ้
ดูนะโอ้โหลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะโอ้โหมันสวยนะมันสวยนะงานเกรดเอผ้าสะอาดนะครับผมงานเกรดเอผ้าสะอาดนะ ราคา ห้าพัน บาทครับผมผืนเล็กผืนใหญ่นะมันอยู่ที่ว่าถ้าผืนกระสอบไหนผืนใหญ่จะมีจำนวนชิ้นน้อยนะถ้าด้านไหนกระสอบไหนมีจำนวน ผืนเล็กๆหน่อยนะก็จะจำนวนจำนวนจะเยอะขึ้นนะครับผม ดูนะดูนะดูนะ ดูนะครับผมดูนะ หมดคือหมดนะครับผม ห้าพัน บาทครับผม ห้าพัน บาทครับ ห้าพัน บาทครับผม ใครสนใจนะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมเม้นหรือ inbox เข้ามาได้เลยครับผมใครสนใจนะเหลือห้ากระสอบสุดท้ายครับเหลือห้ากระสอบสุดท้ายแล้วสวยมากดูดิครับสวยมากนะ ห้าพัน บาทเองนะ ห้าพัน บาทเองนะผมบอกแค่นั้นนะ ห้าพัน บาทเองนะ โอ้ยตัวนี้อะไรวะเนี่ยจากัวครับผมจากัว
จากัว
โอ้ยรถจากัวครับผมใครมีรถจากัวจัดไปเลยครับผมลูกค้านี่เวลาไปขายนะไปเจอลูกค้าขายรถจากัวนะจัดไปแน่นอนครับผมผืนกี่ร้อยไปขายก็ว่ากันครับผม ดูนะครับผมลายสวยๆเลยนะโอ้โหยังไม่จบนะยังไม่จบนะ ดูนะครับผมกระสอบละ ห้าพัน บาทนะพรมนะพรมนะตัวนี้เป็นพรมเกรดเอป้าย Haji นะครับผมย้ำนะพรมเกรดเอป้าย Haji นะพรมเกรดเอป้าย Haji นะมีลายทุกผืนมีลายทุกผืน โอ้โหดูลายหมีครับสวยอีกแล้วครับผมชอบผืนนี้ก็หล่นแล้วนะเดี๋ยวนะโอ้โหสวยมากนะสวยๆทั้งนั้นเลยนะผมรู้จะเอาผืนไหนไม่โชว์ให้ดูเลยนะสวยๆทั้งนั้นแอจีงานเกรดเอครับผมกระสอบนี้ ห้าพัน บาทครับผมกระสอบนี้ ห้าพัน บาทครับผมโอ้โหเป็นลายปลาครับผมปลานะครับผม ปลาตะเพียนนะครับผมลองดูก่อนนะดูต่อไปครับดูกันเรื่อยๆนะดูกันเรื่อยๆนะครับผม งานเกรดเอป้าย Haji ราคา ห้าพัน บาทมีในกระสอบที่เหลือนะที่ยังไม่ตัดนะอยู่ที่ประมาณห้ากระสอบห้ากระสอบนะครับผมส่วนที่เราไล่ตอนนี้ลูกที่เราไล่ตอนนี้รีวิวให้ดูอยู่นะมีคนรับไปแล้วนะครับผมมีคนรับไปแล้วนะเราจะส่งฟรีด้วยนะกระสอบนี้เราจะส่งฟรีด้วยนะ โอ้โหดูกันต่อครับดูกันต่อนะ โอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมสวยๆลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะโอ้โหดู
โอ้หมีหมีมาอีกแล้ว
โอ้โหหมีนะหมีนะหมีนะน่ารักนะครับผมสกรีนสองด้านเลยนะครับผมปักลายสองด้านเลยนะทำลายมาสองด้านเลยนะ ห้าพันบาทนะครับผมห้าพันบาทเองนะห้าพันบาทเองนะบอกให้นะห้าพันบาทเลยนะครับผมห้าพันบาทเองนะสวยมากนะครับผมสวยมากนะตัวนี้เป็นผ้าถักนะ โอ้โหดูตัวนี้สีสดมากเลยนะเดี๋ยวมาดูกันครับลายอะไรโอ้ สายเบสบอลนะสายเบสบอลนะโอ้โหสวยมากสวยมากครับผมกระสอบละห้าพันบาทงานเกรดเอครับผมกระสอบละห้าพันบาทงานเกรดเอนะกระสอบละห้าพันนะครับดูลายวิวครับผมโอ้โหงานเก่าๆเลยนะ งานวินเทจนะครับผมงานวินเทจสวยๆเลยนะไปติดผนังได้เลยนะงานสวยๆเลยนะครับผม ห้าพัน บาทครับผมย้ำเลยนะครับผมป้าย Haji นะเป็นงานเกรด เอ เป็นงานเกรด เอ ครับผม กระสอบนี้นะครับผมรีวิวลูกรีวิวที่เรารีวิวตอนนี้นะมีคนรับแล้วนะครับผมกระสอบที่รีวิวมีคนรับแล้วนะ กระสอบที่เรารีวิวรับแล้วนะใครอยากได้กระสอบใหม่นะไปลุ้นกันที่บ้านนะครับใครอยากได้กระสอบใหม่นะไปลุ้นกันที่บ้านเองเลยนะครับผม ห้าพัน บาทนะครับผมมีค่าขนส่งนิดหน่อยนะครับผมมีค่าขนส่งสองร้อยถึงสามร้อยนะส่วนกระสอบนี้เราจัดไปให้แล้วครับผมมีคนรับไปแล้วนะเราจัดพิเศษให้จัดขนส่งให้ฟรีไปเลยครับผมจัดขนส่งให้ฟรีไปเลยนะครับผม สองสามร้อยทางโกดังจัดให้ครับผมไม่ใช่น้อยๆนะครับผมสองสามร้อยนะครับผมแต่สิบลูกสิบกระสอบเนี่ยครับผมสองสามพันเลยนะต่อวันนะ เราจัดพิเศษให้เลยนะครับผมดูนะโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยนะมีหลากหลายหลากหลายหลากสไตล์นะหลากหลายสไตล์นะหลายลายนะครับผมชมกันต่อนะชมกันต่อนะ ตัวนี้เป็นพรมงานเกรด เอ นะครับผมป้าย Haji นะจำนวนชิ้นนะครับขึ้นอยู่แต่ละกระสอบนะครับผมกระสอบไหนได้ผืนใหญ่ก็จำนวนน้อยนะครับผมใครได้กระสอบเล็กก็จะเป็นกระสอบที่เป็นตัวผืนเล็กนะครับผมก็จำนวนชิ้นจะเยอะขึ้นนะดูนะสวยๆทั้งนั้นเลยนะโอ้โหดูแล้วสภาพใหม่มากนะครับผมสภาพใหม่มากนะพร้อมเอาไปแขวนขายได้เลยนะพร้อมเอาไปแขวนขายได้เลยนะ ดูครับดูกันต่อนะดูกันต่อนะโอ้โห ดูนะโอ้โหสายอเมริกันฟุตบอลครับผมสายอเมริกันฟุตบอล ไปขายในเพจลูกค้าที่เคยพ่อค้าแม่ค้าที่ไปขายในเพจนะรับไปได้เลยนะครับผมส่วนในตลาดนัดก็ได้นะครับผมลูกค้ากลุ่มหลากหลายมากโอ้โหดูมิกกี้เมาส์ดิโอ้โหอย่างสวยมิกกี้เมาส์อย่างสวยมิกกี้เมาส์อย่างสวยครับผมกระสอบละห้าพันบาทนะครับผมงานเกรดเอดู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 นี่มันหัวเลยนะหัวเลยนะหัวพรมเลยนะหัวของพรมเลยนะโอ้โหสวยมากเลยนะสวยเลยนะเห็นป่ะโอ้โห
น้องเดือนสวยมากมากเลยจ้าน้องเดือนจ๋า
สีสดครับสีสดนะครับสีสดมากเลยดูโอ้โหมิกกี้เมาส์กับกุฟฟี่นะมิกกี้เมาส์กับกุฟฟี่ครับสดสวยครับผมสดสวยกระสอบ ห้าพัน บาทเองครับผมงานเกรดเอเป็นอย่างนี้แล้วครับผมงานเกรดเอเป็นอย่างนี้แล้วครับ กระสอบละ ห้าพัน บาทนะจำนวนชิ้นขึ้นอยู่แต่ละกระสอบนะผืนใหญ่จะได้จำนวนน้อยครับผืนเล็กได้จำนวนเยอะครับผืนผืนนะครับผมแล้วแต่ความเอ่อแล้วแต่แต่ละกระสอบนะครับผมต้องไปดูกันนะครับผมว่าใครได้ผืนขนาดไหนนะครับผม แต่ละท่านการขายก็ชอบไม่เหมือนกันนะผืนใหญ่ผืนเล็กก็แล้วแต่แต่ละท่านนะครับผมชอบผืนขนาดไหนนะ ต้องไปลุ้นกันอีกทีนะแต่นี่เราตัดให้ดูกันสดๆให้เห็นกันสดๆนะครับผมเดี๋ยวหาว่าโม้นะครับผมว่ามันไม่สวยหรือว่าสวยแต่ลูกตัวโชว์นะ เราไม่ได้ขายเล่นๆนะครับผม โกดังมีตั้งหลายลูกนะไม่เอาชื่อเสียงมาค้ำอยู่นะครับผมชื่อเสียงมาค้ำอยู่นะแล้วของสวยๆแบบนี้นะเรากล้าตัดให้ลูกค้าดูนะ ผมย้ำกันอีกรอบนะครับผม กระสอบนี้นะกระสอบนี้นะครับผมป้าย Haji พรมงานเกรดเอนะครับผมงานเบอร์หนึ่งงานเกรดเอนะ ราคา ห้าพัน บาทครับผมราคา ห้าพัน บาทนะครับผมสนใจ inbox เข้ามาเลยนะครับในโกดังเหลือแค่ห้ากระสอบเท่านั้นนะครับผมห้ากระสอบนะใครสนใจนะครับผม inbox เข้ามารับได้เลยครับผมส่วนลูกตัวรีวิวนี้นะครับมีคนรับแล้วนะครับผมส่วนไลน์นี้นะครับผมขอบคุณมากครับยังมีอีกไลน์ต่อๆไปนะครับขอบคุณมากขอบคุณจริงๆครับผม